อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันในเรื่องของเลขยกกำลังเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ดูกันในส่วนของเลขยกกำลังพื้นฐานเนาะเป็นเรื่องของสูตรครับแล้วก็เรื่องของเอ่อแนวทางอ่าเรื่องของตัวเอ่อโจทย์อ่าว่าเอ๊ะถ้าเป็นในระดับชั้นม .หนึ่ง เนาะเลขยกกำลังที่เราเจอเนี่ยจะหน้าตาประมาณไหนครับก็อ่าวันนี้เดี๋ยวลองมาดูโจทย์กันดีกว่าเนาะจะเน้นไปที่เรื่องของการจัดรูปเพราะว่าในระดับม .หนึ่ง เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ เอ่อเน้นการแก้สมการเนาะเรายังไม่ได้เน้นเรื่องของการคิดเลขส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นการจัดรูปครับเนาะจัดรูปให้เป็นรูปอย่างง่ายอ่าโจทย์เนี่ยจะให้ตัวเลขมาอ่าให้ตัวแปรมาเยอะๆครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเอ่อจัดรูปรวมกันตัวไหนรวมกันได้เราก็ต้องรวมครับเพื่อทำให้เป็นรูปอย่างง่ายก่อนเนาะพอเราขึ้นม .สอง ม .สาม เราอยากไปแก้สมการเนี่ยพอเราจัดเป็นรูปอย่างง่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถไปแก้สมการได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับ เอ่อต่อยอดในระดับชั้นถัดไปนั่นเองครับอะโอเคก็เดี๋ยวเราใช้ตัวสูตรต่อจากครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูที่ข้อสองกันดีกว่าเนาะ อ่าข้อที่สองครับเก้ากำลังเจ็ด x กำลังสี่หารด้วยเก้ากำลังสามส่วนด้วย x กำลังเก้าครับ อ่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเอ่อดูแยกกันนั่นเองเนาะเวลาเราหารครับไม่ว่าจะคูณหรือหารก็ตามเราดูฐานแยกกันครับข้อนี้อันดับแรกน้องๆลองสังเกตก่อนนะครับว่ามีฐานอะไรบ้างข้อนี้มีฐานเก้าครับกับฐาน x อ่าเนาะเดี๋ยวใช้สีต่างกันเลยเรามีฐานเก้ากับฐาน x เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หารแยกกันเลยครับเนาะเพราะว่าคนละฐานเนี่ยไม่สามารถหารกันได้อยู่แล้วเราก็เอาเก้าหารเก้าเอา x หาร x ครับเนาะ อ่าเรามาดูตรง เก้า ก่อนครับ เก้ากำลังเจ็ดหารด้วย เก้ากำลังสามเนาะอ่าเอ่อฐานเดียวกันครับหารกันเราจับเลขชี้กำลังมาลบกันครับเนาะนี่คือสูตรในครั้งที่แล้วซึ่งเวลาลบกันเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายจากล่างขึ้นบนเสมอ เนาะหรือบนลงล่างเสมอครับมันไม่ได้ตายตัวเนาะสำหรับพี่เนี่ยเราย้ายจากน้อยไปหามากครับเราย้ายจากน้อยไปหามากถามว่าทำไมต้องย้ายจากน้อยไปหามากเพราะถ้าเกิดเราย้ายจากน้อยไปหามากเนี่ยเราเอาน้อยไปลบกับมากครับมากลบน้อยเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นบวกเสมอเนาะเลขชี้กำลังของเราจะออกมาเป็นบวกเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของเลขชี้กำลังอ่าแต่เราอยากที่จะเอาล่างขึ้นไปลบบนก็ได้ครับและถ้าตัวไหนติดลบเราค่อยสลับเศษสลับส่วนก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอ่าแนวทางของเรานั่นเองอ่าอย่างเช่นตัวเก้าครับเก้ากำลังเจ็ดหารด้วยเก้ากำลังสามเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยกำลังเจ็ดเยอะกว่ากำลังสามครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะเอาสามขึ้นไปลบเจ็ดครับเนาะจะเอาสามขึ้นไปลบเจ็ด อ่าเดี๋ยวติดเลขเก้าตรงนี้เอาไว้ก่อนครับในขณะที่ฐาน x ครับฐาน x ฐาน x เนี่ยข้างบนเป็น x กำลังสี่ด้านล่างเป็น x กำลังเก้าครับด้านล่างเยอะกว่าแปลว่าพี่จะเอา x กำลังสี่ครับลงมาหาร x กำลังเก้าด้านล่างเนาะก็คือจะเอาสี่เนี่ยมาลบกับเก้าครับจะเอาสี่มาลบกับเก้านั่นเองเนาะจะโยกจาก x กำลังสี่อ่าลงมาด้านล่างครับตรงนี้เพราะว่าเก้าเยอะกว่านั่นเองเนาะสุดท้ายครับข้างบนจะได้ออกมาเป็นเก้ากำลังสี่ครับเจ็ดลบสามเหลือสี่และด้านล่างครับจะเหลือเป็น x กำลังห้าครับเก้าลบสี่เหลือห้านั่นเอง เนาะอ่ะหรือถ้าใครอยากจัดรูปต่อครับเก้าเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นฐานสามได้ครับเป็นสามยกกำลังสองแล้วทั้งหมดยกกำลังสี่ครับในขณะที่ x กำลังห้าเนาะข้างบนครับเลขฐานเดียวกันเออไม่ใช่เลขฐานเดียวกันข้างบนเนี่ยเป็นเลขชี้กำลังซ้อนกันครับเนาะเลขชี้กำลังซ้อนกันเราจับเลขชี้กำลังมาคูณกันครับเราก็จับสองคูณสี่ครับเนาะก็จะกลายเป็นสามกำลังแปดส่วนด้วย x กำลังห้าอ่าก็จะเป็นอันเรียบร้อยเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อที่โรงเรียนอ่าหรือว่าข้อโจทย์ข้อนั้นๆเนี่ยเราจำเป็นต้องทำให้เป็นฐานจำนวนเฉพาะด้วยหรือเปล่าเนาะอย่างอย่างสมมุติถ้าไม่จำเป็นครับเราก็อาจจะตอบตรงนี้ได้เลยอ่าแต่ถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องมาตอบตัวนี้ครับคือทั้งสองอันเนี่ยมีค่าเท่ากันเนาะอยู่ที่เรื่องของการจัดรูปว่าเราเนี่ยต้องการรูปเนี่ยหน้าตาเอ่อแบบง่ายแบบไหนนั่นเองเนาะอ่าโอเคครับเนาะแต่ concept ครับก็คือเอ่อเราก็ต้องเอาฐานเดียวกันเนาะเอ่อคูณหารกันครับคือถ้าเป็นตัวแปรเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าตัวแปรเนี่ยเขาหลอกเราไม่ได้เนาะ x ก็คือ x y ก็คือ y ครับแต่ตัวเลขเนี่ยต้องระวังเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเจอฐาน สองร้อยสี่สิบสาม กับฐานเอ่อฐานเก้าแล้วเราคิดว่าอ๋อแบบนี้ก็คนละฐานกันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่สามารถแปลงให้อยู่ในรูปฐานสามได้เนาะสองร้อยสี่สิบสามเนี่ยก็คือสามกำลังห้าเอ่อเก้าก็คือสามกำลังสองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวเลขเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าเราจะต้องคิดเอาไว้เสมอว่าอ๋อตัวเลขเนี่ยเรายังแยกตัวประกอบได้อีกเนาะเรายังสามารถทำให้เป็นฐานที่เล็กกว่านี้ได้เนาะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีครับเนาะที่ฐานเราแยกไม่ออกยังไงเนี่ยตัวเลขที่โจทย์ให้มามักจะต้องทำให้เอ่อเล็กลงกว่านี้ได้อีกนั่นเองอือฮึอ่าโอเคครับต่อมาลบห้าทั้งหมดกำลังสองครับคูณกับ x กำลังแปดส่วนด้วยลบห้าทั้งหมดกำลังเจ็ดเอ่อคูณด้วย x กำลังแปดครับอ่าเราก็มีฐานสองตัวครับลบห้ากับ x เราก็ไปดูฐานลบห้ากันก่อนเนาะข้างบนเป็นสองด้านล่างเป็นเจ็ดครับเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่จะโยกครับจากข้างบนลงมาลบด้านล่างเนาะจะโยกเลขชี้กำลังจากข้างบนเนี่ยลงมาลบด้านล่างก็จะกลายเป็นลบห้าครับ ยกกำลังเจ็ดลบสองเนาะอ่าฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกัน และข้อนี้ครับฐาน x ข้างบน x กำลังห้าด้านล่าง x กำลังแปดครับเราจะเห็นว่าอ้าวข้อนี้ข้างบนเยอะกว่าด้านล่างอีกแล้วเอ้ยข้างล่างเยอะกว่าข้างบนอีกแล้วครับเราก็จะเอา x กำลังแปดครับแล้วก็เอาห้าลงมาลบ แล้วถามว่าข้างบนเหลืออะไรล่ะข้างบนนี้ต้องเหลือนะครับยังเหลือหนึ่งอยู่นั่นเอง เนาะข้างบนเนี่ยจะต้องเหลือหนึ่งอยู่นะครับเนาะถ้าเราเขียนศูนย์นี่คือผลลัพธ์ข้อนี้จะออกมาเป็นศูนย์โดยทันทีอ๋อเพราะว่าศูนย์หารด้วยอะไรก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนเหลือหนึ่งนะครับอ่าสุดท้ายจะออกมาเป็นหนึ่งส่วนด้วย ลบห้าทั้งหมดกำลังเจ็ดลบสองก็คือลบห้าทั้งหมดกำลังห้าครับ แล้วก็ x ยกกำลังแปดลบห้าก็คือ x ยกกำลังสามครับเนาะตอนนี้ก็คือการคูณกันอ่ะอย่างข้อนี้ก็คือจะโยกจากข้างบนลงมาด้านล่างทั้งคู่นั่นเองเนาะเนื่องจากข้างล่างเนี่ยเลขชี้กำลังเยอะกว่าด้านบนครับ อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป หัวข้อถัดไปกันนะครับคราวนี้พอเราเริ่มมีหลายตัวครับเนาะเดี๋ยวเราลองดูอีกสักสองข้อกันอ่าเริ่มมีหลายตัวครับเราก็เราก็คิดแยกฐานเหมือนเดิมครับเนาะอ่าไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไปจากเอ่อ จากเดิมเลยครับเริ่มจากฐานสิบห้าก่อน คราวนี้ต้องระวังนะครับข้างบนลบเจ็ดด้านล่างลบหกลบเจ็ดนี่น้อยกว่าลบหกเอ้ยลบเจ็ดนี่น้อยกว่าลบห้านะครับเราเรียนไปแล้วในเรื่องของจำนวนเต็มเนาะยิ่งติดลบเยอะๆครับแปลว่ายิ่งมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกครับฐานสิบห้าต้องโยกลงมาด้านล่างครับ อ่าเป็นสิบห้ายกกำลังลบห้าเราโยกจากลบเจ็ดลงมาลบด้านล่างลบเจอลบจะกลายเป็นบวกครับเนาะจะต้องลงมาเป็นบวกเจ็ด อ่าเพราะว่าเราโยกลบเจ็ดลงมาลบนะครับเนาะมันจะกลายเป็นลบซ้อนลบอ่าจะกลายเป็นบวก ต่อไปครับ x ครับข้างบนสิบสามด้านล่างสิบเจ็ดครับเราโยกลงมาด้านล่างเนาะเป็นสิบเจ็ดลบสิบสามครับสิบเจ็ดลบสิบสาม และสุดท้ายครับฐาน y y กำลังสิบเก้าครับหารด้วย y กำลังสองข้างบนเยอะกว่าด้านล่างครับเราจะโยกสองขึ้นไปลบสิบเก้าครับเป็น y กำลังสิบเก้าลบสองอ่าถ้าเราลองคิดเลขครับข้างบน y กำลังสิบเก้าลบสองก็คือ y กำลังสิบเจ็ดครับ ส่วนด้วยด้านล่างครับสิบห้ายกกำลังลบห้าบวกเจ็ดครับเป็นสิบห้ากำลังสอง อ่าแล้วก็คูณด้วย x กำลังสิบเจ็ดลบสิบสามก็คือ x กำลังสิบสี่นั่นเองครับเออลบผิดลบเลขผิดครับ x กำลังสี่นั่นเองเนาะ x กำลังสี่นั่นเอง อือฮึอ่าใครอยากไปแยก สิบห้า ต่อก็ได้นะครับเนาะสิบห้า เนี่ยสามารถแยกต่อได้อีก ถามว่าแยกต่อเป็นยังไง สิบห้า เนี่ยเกิดจากสามคูณห้าครับอ่าเราก็มอง สิบห้า เป็นสามคูณห้า ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ และเราสามารถกระจายครับเนาะเราสามารถกระจายเลขชี้กำลังเนี่ยเข้าไปด้านในได้ ข้างในเนี่ยเป็นสามกำลังหนึ่งอยู่เนาะไม่มีเลขอะไรเปรียบเสมือนมีเลขหนึ่งอยู่ เรากระจายกำลังสองเข้าไปคูณได้ครับ เป็น y กำลังสิบเจ็ด หารด้วย สามกำลังสองครับ คูณกับ ห้ากำลังสองนั่นเอง แล้วก็คูณกับ x กำลังสี่แบบนี้ อือฮึ อ่าเนาะนี่ก็คือจัดให้อยู่ในรูปของฐานที่เป็นเอ่อจำนวนเฉพาะแบบนี้เลย อ่าและข้อท้ายสุดของวันนี้ครับอ่าคราวนี้ตัวเลขเยอะนิดนึงครับ แล้วก็ตัวแปรเยอะนิดนึง มองแยกกันเหมือนเดิม อันดับแรกพี่มองฐานสามก่อนครับ เราไม่มีฐานสามตัวอื่นแล้วครับ แปลว่าข้อนี้เราไม่ทำอะไรกับฐานสามนั่นเอง เนาะอ่าเพราะว่าสามเนี่ยเขาไม่มีตัวไม่มีสามตัวอื่นแล้วครับ ต่อมาลบสองครับกำลังห้ากับกำลังหกเราเห็นด้านบนด้านบนกำลังห้าด้านล่างกำลังหกครับ เราต้องโยก เอ่อห้าลงมาลบครับเนาะโยกห้าลงมาลบ อ่าเพราะว่าด้านบนน้อยกว่า ต่อไปฐาน x ครับอ่า x กำลังสี่กับ x กำลังลบสองเราจะเห็นว่าด้านล่างน้อยกว่าครับ ติดลบเนี่ยน้อยกว่าบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องโยกจากลบสองด้านล่างครับขึ้นไปบวกเนาะเวลาเราย้ายเวลาเราย้ายเอ่อจากล่างขึ้นบน จากล่างลงมาบน จากล่างขึ้นบนเนาะหรือบนลงล่างครับ เครื่องหมายจะต้องสลับนั่นเอง เพราะว่าเราต้องเติมเครื่องหมายลบไปด้านหน้าอือฮึก็จะกลายเป็นลบลบสองครับ ก็จะกลายเป็นบวกสองอีกครั้งหนึ่ง อ่าต่อไปฐาน y ครับ y ข้างบนกำลังหนึ่ง y ข้างล่างกำลังสามเราโยกจากหนึ่งลงมาลบสามด้านล่างครับ เป็น y ยกกำลังสามลบหนึ่ง และสุดท้าย z กำลังศูนย์ครับ อะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นที่จริงแล้วเราไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ที่จริงเนี่ยเราจะต้องมีเงื่อนไขนะครับว่า อ๋อ เอ่อ x y z ตรงนี้เนี่ยห้ามเป็นศูนย์อ่าเพียงแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าเราแค่อยากจัดรูปเนาะ เรา เอ่อ ยังไม่ได้แบบว่า ต้องละเอียดถึงขั้น เอ่อกำหนดเงื่อนไขแบบนั้นเนาะอ่าโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดเลขได้เลยครับ เป็น สาม ยกกำลังเจ็ด x กำลังสี่บวกสองเป็น x กำลังหกครับ ลบสองยกกำลังหกลบห้าก็คือลบสองกำลังหนึ่งนั่นเอง และ y ยกกำลังสามลบหนึ่งครับ ก็คือ y ยกกำลังสองครับเนาะข้อนี้ก็จะเป็นอันจบเรียบร้อยเนาะเพราะฉะนั้นเลขยกกำลังครับเนาะต่อให้เลขมาเยอะแค่ไหน เรามองฐานแยกกันครับเนาะยังไงก็คิดว่าง่ายขึ้นนั่นเองเนาะอะโอเคครับ ก็วันนี้ก็อาจจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้านั่นเอง อ่าสวัสดีนะครับ